คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
โอ้ยก็สวัสดีเพื่อนด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยล่องโต๊ะ CH นะเออใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กด subscribe ผมหน่อยเพื่อนเออวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์นะ bonus time ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมนั้นเพื่อนแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคอยแชร์เกมแตกลงในกลุ่มเยอะแยะมากมายหลากหลายเกมเลยเออใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อน ย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเออวันนี้ก็จะมาเล่นเกม วัวกระโดดนะเออมา วันนี้ก็เอาทุนมาสามสามสามนะเพื่อนเออ สามร้อยสามสิบสามบาทก็เริ่มที่ bet สามไปก่อนเพื่อนเออ วันนี้จะมาไล่ bet มั่วๆเอานะเออ ไล่ bet มั่วๆไม่รู้ว่าจะแตกนะแตกดีหรือเปล่าแต่มันอยู่ในช่วงเวลา bonus time ก็น่าจะมีดีแหละเออก็น่าจะมีดีมีสะดุ้งบ้างแหละเออวัวกระโดดวัวกระโดดนะเออไม่ได้แข่งแล้ว กระโดดแบบว่ากระโดดขวิดควายควายขวิดอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเออ ไม่รู้ว่าใช่หรือว่าน้องๆเอา โอเค are you ready สวยงาม ไอ้เหี้ยไม่มาเลย ไม่มาเลย ฮัลโหล และดอกนี้อ่างเปาเป็นไงเท่าไหร่สิบแปดบาทเมื่อโหยเหี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดหน่อยนิดหน่อยแรกๆมันจะเป็นอย่างนี้แหละเพื่อนแรกๆมันจะเงียบ เออต้องเข้าใจมันด้วย อ่ะ bet แปดหน่อย ลองหน่อย bet สูงมันจะเข้าหรือเปล่า bet สูงว่ามันจะเข้าหรือเปล่าแล้วก็มาแล้วยี่สิบบาทดอกนี้ยังไงโอ้ยแล้วก้อนทอง ดอกนี้เพื่อน ดอกนี้อือหือ ปังเลยสี่ร้อยบาท ปังเลยเพื่อน โอ้โหเป็นไงไล่ bet มั่วๆกูมา bet ห้าไปก่อน bet ห้าไปเลยไล่ bet ห้า bet มั่วๆไปเลยมัวซัวมัวซัวมัวซัวตัวเหล่งและดอกนี้จะกระโดดหรือเปล่าโอ้โห ไอ้นี่อะไรก็ดองมาอีกแล้วแม่งเกือบกระโดดแต่แม่งกระโดด แม่งแอคอะหนึ่งร้อยบาทนะเพื่อนดอกนี้เออมันจะแอคทำเหี้ยอะไรวะเฮ้อ อืมแอคใส่วงใส่แว่นเด็กก็แว่นแตกหรอกฮัลโหลเออ เหี้ย ฮัลโหล ฮัลโหลคิตตี้โอ้โหแล้วก้อนดองมาอีกแล้วมาดีมาก มาดีมาก เออเวลาโบนัสไทม์แตกมันดีจริงโอ้โหนี่ในช่วงเนี้ย แต่มันแล้วแต่วันนะเพื่อนเออแล้วแต่วันเลยที่เวลาโบนัสไทม์แตกนะเออแล้วดอกนี้มันมาสองร้อยห้าสิบบาทเพื่อนโอ้โห โอ้โหแป๊บเดียวมาหนึ่งพันแล้ว กดแป๊บเดียวมาหนึ่งพันแล้วมา ไหนลอง bet เก้าดูหน่อยเนาะน้องๆ ขอสามที่หมุนไป bet เก้าไปเรื่อยๆเลยเออนะ bet เก้าไปเรื่อยๆเลยน้องๆเออ โอ้ my god โอ้แล้วก็ดอกมาอีกแล้วจ้า ดอกนี้ bet เก้าด้วยสี่ร้อยห้าสิบบาทโอ้โห ไอ้เหี้ยยังสุดเลย ยังสุดเลยหนึ่งพันสี่ร้อยบาทแล้วตอนนี้เออกำไรตอนนี้มาหนึ่งพันสี่ร้อยอุ้ยสามร้อยบาทแล้วจะกระโดดหรือเปล่าโหแอคทำไมอ่ะ มึงจะแอคทำไมอ่ะฮัลโหล ฮัลโหลกิตตี้ก็ไม่โดเด๋ฮัลโหล ไอ้เหี้ยหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะดอกนี้เออ โอ้ก้อนทองมาว่ะ ไม่กระโดดอีกแล้วเพื่อนและก้อนทองมาอีกแล้ว ก้อนทองมาดีนะเพื่อน ได้เรื่องนะ ได้เรื่องเลยเออสามร้อยหกสิบบาทดอกนี้ bet เก้าด้วยเออ bet เก้าด้วยนะ ฮัลโหลคิตตี้ก็มาโดดีก็จะโบดีก็จะโดดีแล้วดอกนี้ยังไงสิบแปดบาท โอ้โห และกำไรมาหนึ่งพันแปดร้อยกว่าบาทแล้วนั้นเพื่อนเออ ได้เรื่องเลย ก็เพื่อนเพื่อนโอ้แล้วดอกนี้มาอีกแล้ว เยอะเฮ้อะแดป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 หนึ่งพันเอ้ยหนึ่งร้อยดิเออหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาท เออ ก็เพื่อนคนไหนที่อยากรู้เวลาการแตกของแต่ละเกมก็ ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆเออ จะมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมแล้วก็มีเพื่อนๆในกลุ่มคอยส่งเกมแตกลงในกลุ่มตลอดเวลาเลยไม่รู้ว่ามันแล้วแต่เวลาเพื่อนๆเออก็ ใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเออ ไอ้เชี่ยแล้วหมดแล้วแล้วหมดแล้วยังไง มา bet หกไป bet หกไป bet หกสักสามที่หมุนไปน้องๆเออขอเปิดเทอร์โบด้วยนะรอบนี้ต้องเปิดเทอร์โบนะเออมาดิมาแล้วมันมาแล้วฮึบเฮ้ฮึบโอ้โหฮึบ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  ฮึบหน่อยฮึบหน่อยฮึบหน่อยโอ้โหแล้วตอนนี้เป็นไง เท่าไหร่หกสิบบาทเมื่อเออเป็นไงฮึบโอ้โหแล้วไวเกินไอ้เหี้ยกูว่ากูปิดเทอร์โบดีกว่านะ ฮัลโหลคิตตี้คิพี่โถดี ก็จะโบดี จี ตุ้ยตุ้ย ฮัลโหลมันเฟน โอ้ my god ฮัลโหล โอ้ยแล้วก้อนทองมาแล้วจ้าน้องๆดอก และดอกนี้เบ็ดอกหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ฮัลโหลคิตตี้ก็ว่าโดเด ก็จะโบเดว โอ้ my god ใช่เหรอ โอ้ มา เพื่อนๆปวดที่ว่ะ ปวดที่ว่ะเพื่อนไอ้เหี้ย โอ้ยแล้วก้อนทองดอกนี้เป็นยังไง เป็นยังไงล่ะเฮ้ยหนึ่งร้อยแปดสิบบาทกันอีกโหกูไล่เบ็ดมั่วๆเนี่ย เบ็ดมั่วๆก็แตกได้เหมือนกันเพื่อนมาเอาสักเบ็ด ไหนลองสักเบ็ดยี่ดิ เบ็ดยี่ขอสัก สิบหมุนไปเพื่อนสองร้อยพอดีนะเออ เออเป็นไงมาแล้วยังไงต่อ เท่าไหร่สี่ร้อยบาทเพื่อนโอ้โหเป็นยี่สิบ โอ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนคนไหนที่อายุต่ำกว่าแปดปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะเออดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำไม่เล่นหรือทำตามไปเด็ดขาดนะน้องๆเออหรือเพื่อนคนไหนที่มีปัญหาทางการเงินก็ไม่แนะนำไม่เล่นเด้อเออ เดี๋ยวมันจะเดือดร้อนคนอื่นเอานะเออ แล้วเงียบกริบเลย bet แปดไป bet แปดสักสามสิบหมุนไปเออน้องๆโอเคเรามาเนาะ โอ้ยโอ้ย โอ้ my god อุ้ยเอ้า และวัวแม่งไม่กระโดดเลยนะ ไอ้เหี้ยเงียบกริบเลยเออ สวยงาม สวยงามไหมน้องๆปวดขี้น้องๆโอ้โหตดเข้ามาแล้วจ้ะและโอ้โหแล้วดอกนี้ส้มมาเต็มกระดาน นิดหน่อย นิดหน่อยอะนิดหน่อยนิดหน่อยอ๋อ ฮัลโหลคิตตี้กับโบโดเด เคจะโดโดเด โอ้ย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 และยังไง และยังไง และอั่งเปาเต็มหน้ากระดานโอ้โห เพื่อนเพื่อนโอ้ยเป็นไงแล้ว เป็นไงแล้วแล้วดอกนี้ได้มาเท่าไรแล้ว โอ้โห my god แปดร้อยบาทเพื่อนๆโอ้โห เป็นไงเนี่ยเป็นไงอ่ะโอ้โหกำไรตอนนี้มา สามพันหนึ่งร้อยกว่าบาทและดอกนี้ได้มาหนึ่งร้อยหกสิบบาท โอ้โหเป็นไงสุดยอดไปเลยโอ้ ฮัลโหลคิตตี้กูมาดูเด็กคิดจะเผาเด็กโอ้ my god โอ้ย เออไอ้เหี้ยมาดิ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 โอ้โหแล้วมึงไง แล้วเอาเอาเอาบะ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 ซบอะไรบักซบอะไรอะไรบักซบบักซบอะไรอะไร อะไร พระมาลองบีบีเฮ้ยแพะมาลองยี มามาลองแบะแบะ ฮะ แพะลองยี มาลองแบะแบะบ้าอะไรเออกูร้องผิดนะ สุดยอดไปเลยเหี้ยสมอง เออมา bet เท่าไหร่ bet สาม bet สาม bet สามโดนเพื่อน ไล่ bet มั่วๆเราจะกระโดดหรือเปล่า ถ้ากระโดดก็จุดที่ bet นี้แหละโอ้โหแล้วยังไง แล้วยังไงน้องๆจมเต็มไปเลยแล้วดอกนี้สิบห้าบาทคูณสิบเท่าไหร่ คูณสิบเท่าไหร่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทดิน้องๆเออเป็นไงอะฮัลโหลคิตตี้ก็ไปโดดเดกูจะโบเดกูขอต้องสิบโบไปเออขอต้องสิบโบไปเออ ฮัลโหลคิตตี้ก็ไปโดดเด คิดจะโบเด โอ้ my god และเงียบจัดเลยมาดิ มานิ่งมานิ่งอะไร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 โลและดอกนี้ยังไงสวยงามก้อนทองมาอีกแล้ว คือมาบ่อยมากก้อนทองอ่ะเออ เก้าสิบบาทเพื่อนเออ ได้เรื่องอยู่นะ bet สามนี่ก็ได้เรื่องอยู่นะ มาดิมาดิมาดิกูขอกดรัวๆเลยแล้วกัน อืม และโอ้สิบบาทดอกนี้ก็นองมาเรื่อยๆเลยเพื่อนเออโอ้โหแล้วก็นองมาจ้าสามสิบบาทมาดิมาดิมาดิอะไรอะไรอะไรไม่นี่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  มาดิ bet สามแล้ว bet สามสิบแล้ว bet สามสิบแล้วมาดิโอ้โหมาดิเก้าร้อยบาทเพื่อนโอ้โห เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะโอ้โหแล้วมาอีกเรื่อยๆแล้วมาอีกเรื่อยๆเวลาโบนัสไทม์แตกจริงจริงเออเมื่อคนไหนที่อยากรู้เวลาโบนัสไทม์แตกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยเพื่อนเออ ก็ ใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยใครที่สมัครยูทใหม่และเติมเข้ามาสามร้อยบาทเนี่ยก็จะได้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์ถาวรไปเลยเพื่อนเฉพาะลิงก์ผมเท่านั้นนะเพื่อนเออ ก็เมื่อคนไหนที่ ชอบชื่นชอบคลิปผมก็กดไลค์กด subscribe ผมหน่อยนะเพื่อนก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยละกันเออ ก็ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเด้อเออมาหน่อยมาหน่อยกูจะเลิกละไอ้เหี้ย กูจะเลิกละ และคือแบบไม่กระโดดเลยเออคือแบบไม่กระโดดเลยโหล ฮัลโหลคิตตี้ก็กระโดดเด คิตจะโดดเด และยังไงกระโดดอีกโอ้โหเป็นไงเนี่ยกูพูดว่าไม่กระโดดเลยแต่แม่งมาแล้วแต่แม่งมาแล้วจ้ะน้องๆเออแม่งมาแล้วจ้า และส้มยังไงส้มเต็มกระดานหรือเปล่าน้องๆยังไงโอ้โหไม่มาโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยดอกนี้ยังไงก้อนทองขอให้มันเต็มเต็มขอให้มันเต็มเต็มแล้วดอกนี้เป็นไงเนี่ย ก้อนทองเกือบเต็มอีกตัวเดียวโอ้ยและเบ็ดสามสิบได้มาเท่าไหร่สองพันเจ็ด ร้อยบาทเพื่อน โอ้ย เฮียเลิกดีมันเพื่อนเลิกดีปะ เลิกดีปะเลิกดีปะน้องเออ เฮีย ปังเลยนัดเดียวคือปังเลย แล้วหกร้อยกันอีก อะไรนี่ก้อนทองเพื่อนเออ ก้อนทองนะ มาดิมาดิมาดิอ้าวหมดแล้ว โอเคเพื่อนๆสามร้อยบาทเออก็ ก็พอดีกว่านั้นเพื่อนก็ขอตัวไปถอนก่อนละกันได้กำไรมาเจ็ดพัน เจ็ดร้อยกว่าบาท เอาทุนมาแค่สามร้อยสามสิบสามบาทนะเพื่อนๆ สามร้อยสามสิบสามบาทเออก็เพื่อนคนไหนที่สนใจเข้ากลุ่มวัฒนธรรมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะจะมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมแล้วก็มีเพื่อนในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกลงในกลุ่มเยอะแยะมากมายหลากหลายเกมเลยเออ ใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ผมแรกผมละกันเออ ก็มีแค่นี้แหละเพื่อนก็ฝากกดไลค์กด subscribe อีกรอบนึงกันก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะที่กด subscribe ที่กดไลค์ผมละกันเออ ก็วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละกันเพื่อนบ๊ายบายแล้วจุ๊บๆออนไอ้วัวมันแตกว่ะกระโดดกูแบบใส่เบ็ดมั่วๆเบ็ดแบบไล่เบ็ดมั่วๆนะเพื่อนเออก็ ขอตัวไปก่อนละกันเพื่อนบ๊ายบายอ่ะ <laughs> ไอ้หมาสบาย